อดขาวอ่อนแอเพราะไม่ได้พลังร้อนเย็นที่สมดุลเม็ดเลือดขาวก็อ่อนแอติดเชื้อได้หมดนะครับอย่างนี้เป็นต้นเชื้อโรคเข้าได้หมดเลยนี่ร้อนเย็นไม่สมดุลอย่างเดียวเนี่ยเพราะในร่างกายเรามีเม็ดเลือดขาวด้วยนะครับ เม็ดเลือดขาวเป็นตัวที่ทำหน้าที่อะไร ดูให้ครบเลยเอา เม็ดเลือดขาวนั้นทำหน้าที่ไปโอบแล้วก็หลั่งน้ำย่อยมาสลาย หลั่งเอนไซม์หลั่งน้ำย่อยมาสลาย เซลล์ที่ผิดปกตินะเซลล์มะเร็ง เชื้อโรคสารพิษต่างๆนะครับพิษต่างๆในร่างกายสรุปแล้วตัวก่อโรคทั้งหมดจะถูกเม็ดเลือดขาวไม่ว่าจะเป็น monocyte macrophage dendritic cell neutrophil eosinophil basophil mast cell พวกเนี้ย ไปโอบแล้วก็หลั่งเอนไซม์หลั่งน้ำย่อยมาสลายตัวที่เป็นพิษในกระบวนการที่เรียกว่า phagocytosis นะครับย่อยสลายเสร็จก็ขับออกไปจากร่างกายด้วยปฏิกิริยา reflex เกร็งตัวบีบออกกับตัวสัญญาดันออกนั่นแหละนะร่างกายจึงจะแข็งแรงพอ ร้อนเย็นไม่สมดุลปุ๊บเม็ดเลือดขาวไม่ได้ธาตุอาหารไม่ได้พลังงานที่สมบูรณ์แบบเม็ดเลือดขาวอ่อนแอเชื้อโรคซัดเราเลยทีนี้ไม่เหลือนะเชื้อโรคโรคต่างๆกระจายไปหมดเลยนี่คือจุดเกิดโรคทุกโรคนะครับเม็ดเลือดขาวก็จะอ่อนแอเซลล์ต่างๆของเราก็จะเลือดลมไหลเวียนไม่ได้ก็เกิดความเสื่อม เป็นที่ไหนก็เป็นโรคที่นั่นนี่คือจุดเกิดโรคทุกโรคนะ เดี๋ยวเราพักกันสักนิดนึงนะพักกันสักสิบห้านาทีแล้วเรามาเรียนรู้ว่าแล้วโรคมันจะหายได้ยังไงเมื่อเรารู้แล้วว่าโรคเกิดมาแบบนี้นะโรคจะหายอย่างไรเชิญครับ